ภายในนะคะออกแบบทรงสปอร์ตนะคะ ภายในสีดำถูกประกอบไปด้วยวัสดุคุณภาพนะคะ เบาะหนังสีดำพร้อมกับแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ตรงนี้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ คุณลูกค้า หน้าจอทัชสกรีนแบบสัมผัส Sync โฟร์ เอ สิบจุดหนึ่ง นะคะ นี่เลยพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้หล่อๆเท่ๆกันเลยนะคะ ภายในหล่อดำดีไซน์แบบสปอร์ตเลยนะคะ แอร์ผู้โดยสารตอนที่สองนะคะ ก็ปรับอากาศนะคะ เย็นสบายนะคะ คุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง YouTube Ford Rose Car นะคะ วันนี้ก็จะพามาชมเจ้าตัว Dbl Sport นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้รถที่เห็นด้านหลังนะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เราเริ่มจากด้านหน้ากันได้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะเห็นได้ว่าเป็นชิ้นนะคะของอ่าสีเทากาไฟนะคะ มาพร้อมกับรังผึ้งนะคะ ระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ ส่วนไฟด้านข้างนะคะ ไฟหน้านะจะเป็นแบบไฟ อ่า แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟวิ่งกลางวันนะคะ ไฟ แอล อี ดี ก็คือตัวนี้นะคะ หรือที่เรียกกันว่าเป็นไฟ C-Clamp เองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ คุณลูกค้าสวยๆหล่อๆกันเลยนะคะ แล้วก็นะคะมาดูด้านข้างนะคะล้อแม็กตัวนี้นะคะ เป็นล้อแม็กอันรอยขอบ สิบแปด นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ล้อแม็กนะมาแบบเฉดอ่าสีเงินนะคะ ตัดดำนะคะ ตัวนี้หล่อๆกันเลยนะคะ แล้วก็ ปีกนกตัวนี้นะคะ จะอยู่ด้านในนะ ปีกนกปรับองศานะคะ ที่ติดมากับตัวรถนะคะ อันนี้นะ สีดำจะอยู่ด้านในนะคะ และรถตัวนี้นะคะ สามารถนะคะวิ่งนะ ผ่าฝ่าน้ำท่วมได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ แปดสิบ เซนติเมตรนะ ตัว Dbl Sport ของเรานะคะ คุณลูกค้า อันนี้นะเขาเรียกว่าปีกนกปรับองศานะคะ คุณลูกค้า และที่คุณลูกค้าชอบเปลี่ยนชอบยกนะคะ แต่งนะที่ทางเซลล์แนะนำบอกว่าให้เปลี่ยนปีกนกปรับองศากับลูกหมากกันโคลง เพราะรถของเราได้มีการดัดแปลงนะคะ ซึ่งตัวของอาช่อง YouTube Ford Rose Car นะคะ จะแนะนำคุณลูกค้าทุกครั้งนะ ในกรณีที่แต่งรถนะคะ เปลี่ยนล้อแม็กจะยกจะโหลดก็ช่างนะคะ ลูกค้าจะต้องใส่ปีกนกปรับองศา แล้วก็ลูกหมากกันโคลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดู งาน ด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้นะ จะสังเกตได้ว่าถ้ารุ่นสปอร์ตนะคะ กระจกของเขาด้านข้างนะคะ จะเป็นในส่วนของสีเทากาไฟนะ สังเกตได้เลยนะว่าเป็นสีเทากาไฟ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ตรงนี้สวยหล่อนะคะ ดีไซน์ออกมาแบบทรงสปอร์ตเลยนะคะ แล้วก็ ส่วนที่เปิดประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเทากาไฟเหมือนกันนะ เราจะสังเกตได้เลยสีเทากาไฟ แล้วมาดูภายในกันนิดนึงนะคะอ่าภายในตัวนี้นะคะอ่าโอเค ภายในนะตัวนี้จะจะดีไซน์ออกมานะคะ เป็นทรงสปอร์ตนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้า เย็บตะเข็บด้วยความประณีตเรียบร้อยดูสปอร์ต ดูหล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็เกียร์ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะคะ มาพร้อมกับนะที่แท่นชาร์จไร้สายนะคะ พร้อมกับช่องต่อ ยู เอส บี ได้นะคะอาจะเสียบ ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จมือถือหรือวางแท่นชาร์จไร้สายได้ง่ายๆ สะดวกสบายเลยนะคะ ตัวนี้และก็หน้าจอนะคะ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสทัชสกรีนนะคะ หน้าจอเรียกว่าหน้าจอ Sync โฟร์ เอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ให้ความสัมผัสนะคะ รู้สึกภายในห้องโดยสารที่กว้างมากขึ้นนะคะ แอร์ก็นะคะ ปรับอากาศแบบอัจฉริยะนะคะ ช่องหน้าแล้วก็ผู้โดยสารตอนที่สองนะคะ คุณลูกค้า สวยหล่อกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะ สองพัน เทอร์โบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้อ่าเหยียบเบรกกด push start ด้วยนะคะ เห็นไหมอ่าตัวนี้ คือและโช้คตัวนี้เป็นโช้คของ monotube นะคะ คุณลูกค้าโช้คเป็นของ monotube นะคะ ตัวนี้แล้วก็มีโปรโมชั่นดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปี ดาวน์ ยี่สิบห้า ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูงานด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นรุ่นนะ ดี บี แอล หรือกระบะสี่ประตูหรือแคปนะคะ ด้านข้างนะจะมีที่เหยียบขึ้น เหยียบขึ้นกระบะด้านหลังนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับนะกันชนหลังหล่อๆกันเลย สีนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็คือ ชอบมากๆเลย ตัวนี้เป็นกระบะท้ายนะคะ พร้อมผ่อนแรงนะคะ ตัวช่วยผ่อนแรงด้วยนะคะ คุณลูกค้า แต่รู้สึกว่าไม่ไม่หนักเท่าไหร่นะ เวลาที่เราเปิดปิดนะคะ กระบะท้ายนะคะ ผู้หญิงก็ใช้มือเดียวได้เลย รู้สึกว่ามันเบาจริงๆค่ะนะคะ เป็นมาพร้อมกับที่ผ่อนแรงนะคะเนี่ย โดยปกติทั่วไปแล้วกระบะ ยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นๆมันจะหนักมากเลยนะคะ เสียงมันจะมันจะหนักอะเวลาที่เราเปิดปิดประตูนะคะ เราจะสังเกตได้ง่าย ตัวนี้นะคะพร้อมกับนะเวลาที่เข้าเกียร์ถอยหลังนะ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังให้นะคะอ่ะที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ คุณลูกค้านี่จะอยู่ตรงนี้นะ เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาวนรอบรถนะคะ ให้เห็นความหล่อกันนิดนึงนะว่ารุ่นเจ้าสปอร์ตเนี่ยคือที่ ฮิตแล้วก็เอาไปแต่งกันนะคะ ลูกค้าบางท่านนะคะ ยก สาม ยก สี่ ยก ห้า ยก เจ็ด ก็มีนะคะ เราสามารถทำให้คุณลูกค้าได้ตามความต้องการเลยนะคะ เรามีช่างมีทีมงานมืออาชีพนะคะ ช่างของเรานะคะทำงานเนี่ยก็คือมืออาชีพแล้วนะคะ ทุกท่านนะ ไม่ว่าจะติดอุปกรณ์ตัวไหนนะคะ สามารถรับประกันให้คุณลูกค้าได้เลยนะคะ ว่าทีมงานของเรานะคะ เป็นมืออาชีพนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนตรงนี้นะคะ เราอยู่กันที่โชว์รูมนะคะ Ford อาร์ เอ็ม เอ นะพระรามสี่นะคะ คุณลูกค้า Ford อาร์ เอ็ม เอ พระรามสี่นะคะ แล้วก็ มี รถนะคะ ให้คุณลูกค้าทดลองขับนะคะ แล้วก็โกดัง สต็อกรถของเราคือบอกเลยว่าใหญ่มากนะคะ ถ้าใครที่ตามช่อง YouTube Ford Rose Car นะคะ จะเห็นว่า มีการลงรีวิวนะ ซึ่งสต็อกรถโกดังของเราอยู่ติดริมแม่น้ำเลยนะคะ รถจอดอยู่ที่นั่นประมาณ เป็น สองร้อย คันนะคะ เออซึ่งลูกค้าไม่ต้องรอรถเลยนะ ไม่ต้องรอนะ คือ walk in หรือว่าโทรนะคะ มาหาช่อง YouTube Ford Rose Car หรือทัก แชททักลิงก์นะคะ ที่ช่อง YouTube Ford Rose Car ได้ลงไว้นะ รถไม่ต้องรอนะคะ เรามีพร้อมส่งมอบนะคะ ทุกรุ่นขอเน้นทุกรุ่นนะคะ แล้วก็ตัวกระบะตัวใหม่นะคะ ที่จะออกนะ แจ้งผ่านทางช่อง YouTube Ford Rose Car ได้เลยนะคะ ก็คือ เอฟ ซี น่าจะเห็นแล้วเนาะ ตัวกระบะตัวใหม่ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาทนะคะ ตัวนั้นนะ ถ้าจองนะคะกับทางเราสามารถรับรถได้หลังวันที่ สิบสอง ธันวานะคะ สิบสอง ธันวาสามารถรับรถได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ แล้วก็ จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือ Ford อาร์ เอ็ม เอ นะคะ เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนนะคะ รถตัวนี้โดยตรงนะ อ่ากระบะตัวใหม่เจ้า เอ็ม เอส อะไรนั่นนะคะ ตัวใหม่นะ Ford อาร์ เอ็ม เอ เป็นผู้ผลิตนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าสต็อก แล้วก็รถของเรานะคะ จะได้เป็นเจ้าแรกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากช่องทางการติดตามนะ YouTube Ford Rose Car นะคะ แล้วก็ TikTok Ford Rose Car นะคะ แล้วก็เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เบอร์โทร ศูนย์หกสองหนึ่งสี่ห้าหกหนึ่งเจ็ดหก นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์หกสองหนึ่งสี่ห้าหกหนึ่งเจ็ดหก นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากช่อง YouTube Ford Rose Car ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ